สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการดูเพชรเรื่อง Heart and Arrow นะครับก็คือดูการเจียระไนของเพชรนะครับ จากใบ cer ของเพชรใบนี้นะครับของ GIA ใบนี้นะครับเพชรเม็ดนี้นะครับจะบอกว่าเพชรเม็ดนี้เป็นเพชรไซส์1กะรัตนะครับ D Color น้ำร้อย VS1 Excellent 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 และก็ Non Fluorescent นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่ดูว่าเป็น Triple Excellent นะครับหรือ 3EX เนี่ยจะเป็น Heart and Arrow ยังไงนะครับ ก็คือเพชรเม็ดนี้นะฮะ เพชรเม็ดนี้นะฮะ เพชรเม็ดนี้นะครับจะเป็นเพชร นะฮะเดี๋ยวดูนี้หนึ่งอาจจะไม่ ดูนี้ไม่ชัดแต่ให้ดูเม็ดนี้นะครับจะเรามาดูเหลี่ยมกันนะฮะ วิธีการดูเหลี่ยมนะครับ ครับเพชรเม็ดนี้นะครับก็จะเป็นเพชรไซส์1กะรัตนะครับที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็อันนี้เป็นที่ดูทั้งเม็ดนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะเพชรน้ำร้อย VS1 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Heart and Arrow เป็นแบบไหนนะฮะ อันดับแรกนะครับเราจะมีตัวถาดรองนะครับ แล้วเราก็จะใช้เพชรแบบนี้นะครับ ใส่ไปในถาดอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมีกล้องกล้องตัวนี้เป็นกล้องสำหรับดูเพชรเป็นดูเหลี่ยม Heart and Arrow นะครับแบบนี้นะฮะด้านในจะมีฟิลเตอร์นะครับวิธีการดูเราจะใช้วางเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้กล้องนะครับปกติเราใช้ตาดูนะครับแต่วันนี้เราจะเอากล้องให้ดูนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในจะเห็นว่าเหลี่ยมของเพชรนะครับมีที่เป็นสีฟ้าคือเป็นตัวฟิลเตอร์แต่ที่จะให้ดูคือเป็นรูปลูกศร8ดอกนะครับที่เห็นบนหน้าเพชรนะครับอันนี้ก็เรียกว่า heart นะครับจะมีอันนี้เป็น arrow นะครับจะมี arrow รูปลูกศร8ดอกอยู่บนหน้าเพชรนะครับ จึงเรียกว่า arrow นะครับ ส่วน heart นะครับวิธีการดู heart เราจะต้องกลับเพชรนะครับให้เอาก้นเพชรขึ้นนะครับ เอาก้นเพชรขึ้น อย่างนี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วดูด้วยกล้องเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จะดูเข้าไปที่เพชรนะครับจะเห็นว่ามีหัวใจ8ดวงนะครับอย่างนี้จึงเป็นที่มาของเรียกว่า Heart and Arrow นะครับ จะมีหัวใจ8ดวงมองจากด้านก้นเพชรนะครับเป็นรูปหัวใจถ้ามองจากด้านหน้าเพชรจะเป็นรูปลูกศร เป็นที่มาของ Heart and Arrow ครับ อันนี้คือวิธีการดูเพชรนะครับ Heart and Arrow ก็คือการ cutting excellent นะครับ symmetry excellent นะครับแล้วก็ polish ก็ excellent ถ้า3 excellent จะเห็นว่าเพชรจะ perfect แบบเม็ดนี้นะฮะ นี่นะฮะ และนี่นะครับก็เป็น ทริคหรือวิธีการดูเพชรที่เรียกว่า Heart and Arrow นะครับก็เป็นวิธีการดูง่ายๆโดยใช้กล้องนะครับโดยใช้กล้องดู Heart and Arrow นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็จบไว้แค่นี้นะครับก็เอาไว้ เราจะมีวิธีการหรือเทคนิคใหม่ๆเล็กน้อยๆมาให้ชมกันนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญการผลิตเครื่องประดับแห่งประเทศไทยนะครับก็ไว้คอยติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ